นะคะก็จบลงได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งทางสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาค่ะจับมือโครงการตลาดทรีทาวน์แจกข้าวสารอาหารแห้งช่วยพนักงานกลางคืนนะคะซึ่งก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากพิษเศรษฐกิจนักท่องเที่ยวลดลงคนทำงานขาดรายได้ค่ะ ที่ตลาดทรีทาวน์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีทางสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาซึ่งนำโดยคุณลิซ่าแฮมิลตันนายกสมาคมร่วมกับโครงการตลาดทรีทาวน์จัดกิจกรรมแจกข้าวสารอาหารและอุปกรณ์อุปโภคบริโภคเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพนักงานสถานบันเทิงรวมถึงประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็มีการแจกไข่ไก่จำนวน 2,000 ฟองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 200 แพ็คข้าวสารและอาหารแห้ง 200 ชุดพร้อมกับอาหารปรุงสุกนะคะอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว 200 ชามข้าวกระเพราไก่ 100 กล่องและข้าวยำไก่ทอด 50 กล่องเพื่อให้ประชาชนนะคะสามารถนำไปบริโภคแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ส่วนสาเหตุของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เนื่องมาจากสถานการณ์เศรษฐกิจในพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยาเนี่ยตอนนี้ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ค่ะส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงอย่างต่อเนื่องพนักงานและผู้ประกอบการอาชีพทำงานกลางคืนนะคะก็ต้องขาดรายได้แล้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรง โดยคุณลิซ่าแฮมิลตันนายกสมาคมได้กล่าวว่าในการแจกจ่ายสิ่งของในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความห่วงใยจากสมาคมและพันธมิตรในพื้นที่ที่ต้องการส่งกำลังใจและช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ได้รับผลกระทบพร้อมกับยืนยันว่าเราจะไม่ทิ้งกันพร้อมกับเดินหน้าทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยท่านนี้บรรยากาศนะคะก็อบอุ่นมากทีเดียวค่ะมีประชาชนแล้วก็พนักงานสถานบันเทิงก็ทยอยกันมารับสิ่งของนะคะมาขอบคุณการยิ้มให้การช่วยเหลือกันมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความเรียบร้อยแล้วก็อำนวยความสะดวกตลอดกิจกรรมค่ะ